สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ car mob จุดติดแล้วครับ car mob จุดติดแล้ว เป็นประติมากรรมอันงดงาม ในการเคลื่อนไหวในทางการเมืองขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชา นัดกันใหม่ครับคุณสมบัติ บุญงามอนงค์ หรือหนูหลิ่งบกรายจุดนัดเสาร์นี้สิบกรกฎาคมเอาจริงเฉดหัวขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นประติมากรรมที่สวยงามมาก ใครมีรถยนต์ใครมีมอเตอร์ไซค์ ไปร่วมขบวนครับบีบแตร แตรมาโดยนกหวีด ไปโดยเสียงแตรของรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ กงกรรมกงเกวียนมาทางไหนไปทางนั้นกลับทางนั้นนะครับผมคิดว่า หลากหลายวิธีการที่จะเขย่าบัลลังก์ของประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นสิ่งที่ พี่น้องประชาชนคิดขึ้นมาเองนะครับ ผมจึงขอเตือนไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าไปตั้งข้อหาอย่าไปข่มขู่เขานะครับรถยนต์ก็รถยนต์เขานะครับน้ำมันเขาก็เติมมาเองคุณจะไปจับจะไปยึดเอาข้อหาอะไร ดูหน่อยว่าประยุทธ์มันหมดชะตากรรมแล้วชะตาที่จะเป็นผู้นำไม่ได้ครับปล่อยให้ประยุทธ์บริหารราชการแผ่นดินต่อไปไม่ได้ฝ่ายค้านเองเดี๋ยวนี้จะประชุมกันเพื่อจะเปิดศึกซักฟอกเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจที่สภาสภาก็ไม่ไว้วางใจข้างนอกก็ขับไล่มันจะอยู่ได้สักกี่น้ำครับสวัสดีครับ